สงสัย ได้แล้ว ได้แล้ว ของแม่ได้แล้ว มาทานข้าวกันค่ะเพื่อน ทานส้มตำ ทานส้มตำนะ ไม่ได้ทานข้าว ทานส้มตำ เป็นของทานเล่น <laughs> เป็นของทานเล่นนะคะ พี่เกอร์เป็นไร ขี้มูกย้อยเหรอ กินเผ็ดอะสิ นี่ค่ะ ส้มตำ เนื้อ short rib อร่อย เอ๊ะ ผัดปลาหมึก อันนี้ตำบักหุ่ง อันนี้ผัดผักเก่า เสียดาย เอามาเก็บ เลอะตู้เย็นอีกแล้ว เมนูล้างตู้เย็น ส้มตำคือแซ่บแท้ เอาช้อนส้อมมาทำไมก็ไม่รู้ ใช้มือเลยนะเพื่อน กินแต่ผักกาด ผักกาดหินหลังบ้าน มันจะแก่หมดแล้วค่ะเพื่อน ผักกาดหินหลังบ้าน แล้วก็ผักชีหลังบ้าน เริ่มแก่หมดแล้ว ผักชีอร่อย ผักชีน่าทำแกงอ่อมมากเลย จะทำแกงอ่อมดีไหมเนี่ย อ่อมไก่นะเพื่อนๆ เนาะ ก็มีผักกาดนะ เสียดาย แซ่บเลย ผักต้องเอาไปจะไหลใหม่แล้วเนี่ย เริ่มเน่าแล้ว เก็บไว้หลายอาทิตย์ ก็จะเริ่มเน่า ก็เป็นเมนูโละตู้เย็นจริงๆ อ่ะ ต้องทำแกงอ่อมนะเพื่อนๆ อร่อย อุตส่าห์อยากกินหอย ลืมมาออกไว้แต่เมื่อเช้าเนี่ย ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย แช่น้ำส้มตำไว้หน่อย อันนี้ปลาล้างทำความสะอาด แล้วก็ต้มแล้วนะคะเพื่อน แล้วก็จะเก็บไปกินวันหน้า เอามากินเพื่อนหน่อย ปลาหมึกก็อร่อยกรุบๆ เอาผักกาดหินนะ ผักกาดหินกินกับส้มตำ อร่อยมากเลย มันเลิศจริงๆ อู้ ตายแล้วเจ้า ตกซ้ำ ไปเถอะ ไม่ได้ใช้หรอก ตกไปละ จริงๆ ไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มากินข้าวต่อจ้ะ กินส้มตำต่อจ้ะ ส้อมตกไปแล้วจ้ะเมื่อกี้ มะละกอเนี่ยแบบแซ่บอีหลี ทีนี้มันอยากกินผักบุ้งแดงอ่ะ ผักบุ้งก้าน ยอดมันอ่ะ ก้านๆ อ่ะเพื่อน ที่นี่ไม่มีนะ มีแต่ผักบุ้งจีนค่ะ แต่อันนี้ก็อร่อย นี่ผักกาดหิน แต่มันไม่หินแล้ว มันจะมีน้ำเยอะ มันก็ไม่ค่อยหิน
I got kicked in the back of my calf.
อร่อย นี่ค่ะเพื่อนๆ อุ้ย รส ก้าน ผักกาดอร่อย แบบว่ามันพอน้ำอะเพื่อน มันไม่หืนอ่ะ อร่อย กินได้ แกงก็คงอร่อย คงหวานค่ะ กรอบๆ เหมือนกินคะน้า อร่อย ชอบ ชอบ เดี๋ยวต้องไปตลาดมั้ง มันเริ่มแบบ เก็บไว้หลายวันมันก็เน่า ถ้าทำเป็นธรรมดา แต่ก็กินได้อยู่ Bless you. หนูกินเผ็ดใช่ไหมล่ะ หนูก็เลยจาม ผักชี ผักชีที่นี่เขาเรียกดิวค่ะ ดิว กินกับป่นกับลาบกับก้อยก็อร่อยนะ หรือแกงอ่อมนะ หรือกินกับขนมจีนก็อร่อย แบบ เดี๋ยวจะไปกินต่อให้เสร็จนะคะเพื่อน ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ส้มตำอร่อยมากเลย <laughs> ไปค่ะคลิปนี้ โชคดีมีความสุขจ้า บ๊ายบายค่ะ อ่ะ ก็ปิดบ่ได้ค่ะ